สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามหนึ่งในร้อยคัดมาฝากนะครับ ใครกำลังหารถราคาหลักหมื่นครับ จัดไปคันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ Honda CiTy type Z นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย VTEC นะครับ เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ เปิดสดราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ เอกสารครบ ภาษีไม่ขาดนะครับ ใครอยากได้รถใช้งานราคาหลักหมื่น หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง เครื่อง VTEC นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ออโต้ ทนทานดูแลง่าย ใช้ก็ได้สบายนะครับ คันนี้ลองชมดูได้นะครับ สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำขัดเคลือบให้เรียบร้อย ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ ราคานี้สภาพนี้เป็นมือเดียวป้ายแดง เป็นเครื่อง VTEC ทนทานใช้ง่ายดูแลสบายนะครับ ถึงปีจะลึกนะครับ แต่สภาพบอกเลยว่าดูแลดีมากๆ เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการนะครับใครสนใจนะครับ สภาพสวยๆ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานครบสมบูรณ์ โทรเจรจานะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวา ขอคลิปได้ ขอวิดีโอคอลได้ ขอรูปเพิ่มได้นะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ รถสภาพงามมากๆนะครับ ใครกำลังหานะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถซื้อไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องเจ็บตัว คัดและเช็คมาเรียบร้อยเก็บงานมาให้อีกต่างหากนะครับ ภายในสวยสะอาดไม่ใหญ่ไม่โตเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ไว้ใช้ในครอบครัว ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ซื้อให้ลูก ขับไปมหาลัยปลอดภัยแน่นอนนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เครื่อง VTEC ครับตัวนี้นี่เลยครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ถูกใจโทรเจรจาได้เลยนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครเข้าใจสนใจนะครับ อยากได้รถใช้งานไม่ต้องซื้อแพงไม่ต้องผ่อนก็ได้นะครับ ถ้าท่านเข้าใจเน้นคำว่ารถใช้งานนะครับ ถึงปีจะลึกแต่สภาพดูแลดี และก็คัดมาแล้วนะครับ ดูไม่เก่งคัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ เราเป็นต้นทางครับ เราคัดสวยแน่นอน เพราะได้สวยๆมาเราจะขายง่ายนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและเข้าใจสนใจก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวมินบุรีนะครับ โรงพยาบาลคลองสามวา คัดไม่ได้เช็คไม่เป็น เราคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ทั่วไทยนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ๆ ไม่ต้องซื้อแพงๆ ก็ถ้าใครเข้าใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมความพร้อมที่ท่านมีก็จัดไปเลยครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยระดับนี้นะครับ หายากนะครับในท้องตลาดมีราคานี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้ามีอาจจะไม่ใช่ราคานี้และจะไม่ใช่สภาพนี้นะครับ อาจจะถูกกว่านี้ก็มีแต่ไม่รู้ต้องเก็บงานอะไรบ้างนะครับ คันนี้เราเก็บงานเช็คให้เรียบร้อย ซื้อไปไม่ต้องปวดหัวแน่นอนนะครับ คัดสวยๆมาฝากเช็คงานดีๆมาฝากนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ สวยทั้งคันการันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามจัดใช้ได้คุ้มค่าแน่นอนครับ